เดชบุญหนุนคำได้มาลามจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวทีไฟนีอ่อนส่องหน้าขาวจ้า ลำแสง บนเวทีส่องแจงแสงส่องละอองสี ลัศมีแผ้วเผาทอแสงประลมไหล ภายในใจตันตื่นออกมายืนดอกว่าทา สาดสายตานวลลำแย้มโปรยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานชาวคณะ ก่อนสิดำเนินเรื่อง เสียงบอดีอภัยบาง อภัยนางผู้ลองแอว เสียงบ่เจ้าวาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน ฟังเด้อพอ ฟังให้มันสอดแจ้งสิหูบอลละเบานา เข้มหรือจางผู้ฟังมักจังค่อยตีชมไว้ จาละไหนแต่เพียงนี้ดีบ่ดีให้คอยเบิ่ง ให้ใส่เลิงคือจังน้ำ จะเลื่อนขึ้นผู้สุคน พี่น้องเอ๋ย สิบนิ้วย้อวันทานอมเปรียบแล้วคือยาหอมแฟนมาหลอมจนแน่นอัง แฟนๆรอคอยฟังคำผุนในมือนี่นิทานจีเขาใส่ก่อน โตของฉันมีน้ำวาแววตา
ตัวของผมเองมีนามวาวีระพงศ์
ตัวของผมเองมีนามว่าวีรพล
ผมเองมีนามว่าวิรชัย
พ่อครับเมื่อนี้ผมกับน้องไหวครับพ่อ
ความสุขจงมีแก่ลูกของพ่อทุกๆคน
พ่อจ๋า มือนี่ลูกๆมาถามเบิ้งอาการอีแม่จ้ะพ่อ
โอ้ยลูกหลาเอ้ยพ่อพ่ออยากเบา อาการของแม่เจ้าจ้าเป็นจังใดนอนเมื่อคืนนี่ก็จมเจ็บหัวปวดท้องสามมือดีสี่มือไข่บ่มีใดสวงเศร้า หมอวานหมอยาทางใดว่าดีพ่อกะพาไปรักษาเบิดกะบ่สวงบ่เศร้าจ้าเถื่อจักเป็นจังใดแม่ของเจ้าก็ได้
ห้วยพอ เจ้าคือว่าจะให้ไอ้ขวดไปหาหมอหาหมาทางไหนมารักษาอีเมไม่แล้วเดมาสมบัติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ว่าที่ฝ้าวนะแม่มันเป็นว่าบกคอด
หมอหมอไว้คนหมา
มันคลองก่อนก็บอกไปซื่อๆนี่ได้มาสมบ่
เอ็ม
ว่าจะได้เขาไปขอด
นับตั้งแต่มือตัวก็ไปแยกย้ายกันไปหาหมอเอ็มเนี่ยหมอมาบ่ล่ะ
ผมนี่ไปหามาได้แล้วครับไอ้ขอด
เอ็มหาหมอมาได้แล้ว
หาหมอได้แล้ว
แม่นครับ
หมอหยังวะ
ผมไปได้หมอแค้นมาผลแล้วไอ้ขอด
หมอแค้น
เมียสุติเศร้าอยู่บ่
แม่นครับหมอแค้นไหม
แค่นั่นนะ
โอ้ยอีเมียนอนหายใจอยู่แงบแงบจะหาหมอแค้นมาแล้วสเปาแค้นไหวติไป พ่อเขาทาพ่อครับ
ว่าจะไหนดอกขอด
ผมไปหาหมอมาแล้วพอ
ได้มาแล้ว
ถ้าหมอคนนี้แต่มารักษาอีเมียนะรับรองว่าเรานอนอยู่สินะพอนะ เราสิลุกขึ้นมาเดินนางเด้อเดินนางเด้อ
ว้าย
เดินนางเด้อเดินนางเด้อ
ฟ้าวพาขึ้นมาทำไมขอดสนะ
หมอยังไงขอด
หมอลำซิง
โอ้ย
โอ้ย พ่อปั่นกันเอาโลด
จะไม่ใส่บ่ดำบ่แดงยังเนาะบอกไปหาหมอมารักษาอีแม่ไปหาหมอลำไปหาหมอแค้นมาวันนี้แม่เนาะ
ไอ้ขอดว่าเป็นก้าวจักเม็ดได้อยู่นี่ให้ไปหาหมอแค้นหมอลำมาจังไหนอยู่นี่สิเอาเงินใส่ไปจ้างเพิ่นอยู่นี่เงินค้ำเฮาไก่แห่งสิบ่มีอยู่แม่นบ่อ้าย
อ้าว
แม่นละ
เอาล่ะลูกหล่ะเรื่องนั้นมาต้องพางกันเป็นห่วง เฮานะยังมีหน้าอยู่หาสิบไหลพ่อว่าสิแบงขายจากหาไหลพ่อได้เงินรักษาแม่พวกเจ้า ลูกๆทุกคนน่ะจะเห็นดีน้ำพอบ่
แต่พอว่าจังสันผมก็เห็นดีน้ำครับพอ
ทุกๆคนเห็นดีน้ำพออยู่ว่าแม่
เห็นดีน้ำจ้ะพ่อ
เออโอ้
ว่า ไม่ยังนะขอด
พอ understand
Understand
บ่เห็นดีน้ำพอติเดี๋ยวนี้
บ่เคยเห็นดีน้ำเจ้าตักเป็นเลยพอ
ว่าคือว่าจังสั่นเดี๋ยวนี้
หน้ามีจังไรวะ
หน้าเฮามีหาสิบไรสันเดขอด
ห้าสิบไร พอสิแบงขายจังไร
พอสิขายจากหาไรพอได้เงินรักษาแม่มึงสิได้ขอด
ขายมาหาสิแตกดิหาอะไร
มึงใจพ่อขายจากไรสนะ
ขายเบิดเลยขายเบิดเลยพอพอครับขายเบิด
โอ้ยน้องมึงก็ได้
ไอ้ขอดตัวจัง
เลยครับพอ
เศร้าแน่ขอด
ขายเบิดจังไหนเนาะ
พอครับจะไปฟังความไปขอดเบาด้วยครับพอ
ไม่ยัง
วังแรงนี่วิรชัยนี่กับไอ้วิรพงษ์เห็นกับหูกับตาเลยวะตอนนี้ไอ้ขอดเราเล่นการพนันเราปั่นสล็อตครับพอ
แม่นครับพอ
มาติดสลอดตัวไหนใช่
เออ
ปาติโท
วังเว้นแล้วจับมือถือเลี้ยวเบิ่งมือถือบ่สนใจ
สัมพ่อไม่ให้กูขายหน้าเบิดอะไรไหม ขายเบิดมึงเสียยังให้กินล่ะ
อุ้ย กระเจ้าจับมือถือขึ้นมา
โอ้มึงนี่ไงซื่อๆเนาะ
พอ
แก้ตัว
จะไปเสียน้องสองคนมัน
ยอมรับความจริงนะแม่
โอ้ยตายตาย
ผมบ่เคยหูเลยสล็อตเป็นแบบไหนผมเบิ่งหนัง
เอาละเอาละเอาละ ฟังพ่อลูก พ่อสิแต่งให้ขอดไปหาหมอบ้านหมอยา
ครับ
ทางใดว่าดีเนี่ยให้หามารักษาแม่เจ้าเด้อลูกเด้อ
ครับครับครับ
ส่วนพ่อกับพ่งกับพ่นกับชัยนี่สิออกไปแทกที่ให้ทีนะเพื่อสิขายให้เพิ่น ส่วนกอลิกับน้องๆให้พวกเจ้าทั้งเบิดไปคอยดูแลแม่เจ้าเด้อลูกเด้อ
จ้าพ่อ
เอ้ยจ้ะพ่อ
พอสิออกไปคุยกับกรมที่ดินลูกล่ะ
จำไว้ โอ
โอ้้ย
ย
ให้ร้องลำ เจ้าถ้าไปลำหุ่นเจ็ดโมงครึ่งหุ่น
ก่อนสิจาเหียมขอนอม ปนมวอนขมาต่อ สิบนิ้วเหียมขมาขอ กราบขอบคุณแฟนทุกท่านที่ยังตั้งดอกต่อเหียม เดินทางมาขาอ่อนเปียแม่นล่าเมื่อยก็ยอมอด ย้อนอยากให้แฟนฟังมวลสุคนสมเงินจาง เดินทางมาหลายบานแม่นอดนอนมาหลายวัน ใจยังตั้งอยากลำสู่ ผู้ฟังเอ๋ย ไปลำใสเท่าก็อยากมีหมู่อยากเป็นพี่และน้องขอกินข้าวดอกหวมพา อยากเป็นหลานของแม่ป้าย่ำไปมาหาแว อยากขอเป็นลูกสายแม่ หามาลำเทือนาพอได้ไปพักเศร้า คิดเห็นเด้คิดเห็นแฟนเคยเว้า อย่าลืมกันน้อ ยามแฟนเว้าใจโสดซื่น ในศาสตร์นี้ลูกบ่ลืม สิขอเก็บระลึกไว้ ในใจเท้า จือบ่ ลืมโอ้ยพระคุณ ล้น